ไก่นี่ไก่เนื้อหรือไก่ไข่ครับ
ไก่ไข่ครับ
นี่ไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับ
เพราะว่าปกติเนี่ยตอนแรกเคยเลี้ยงพวกไก่เนื้อ
เด็ดผักมาให้
เคยเลี้ยงสัตว์ที่มันต้องฆ่าเราก็เลยไม่เลี้ยงแล้ว เพราะว่าบางทีจะกินเขาทีก็สงสารเขา ก็เลยเลี้ยงไก่ไข่ เพราะว่ามันไม่ต้องฆ่าไข่
อืม
ครับง่ายที่สุดก็คือเอาแค่ไข่มา
อันนี้คือต้นอะไรนะครับ
อ่าคะน้าเห็ดหอม
คะน้า
แต่ว่ามันเป็นอาหารไก่ครับ
คะน้าอะไรนะ
คะน้าเห็ดหอมครับ
คะน้าเห็ดหอม
มันแก่แล้วครับ
อ๋อ
คะน้าเห็ดหอมแต่ว่านี่คืออาหารไก่อย่างดีเลย
อ๋อไปดูเลี้ยงไก่ด้วยคะน้า กี่ตัวครับเนี่ยโอ้โหมันรู้ว่าจะได้กิน
รู้ว่าจะได้กิน
โอ้โห
นะครับมากันใหญ่เลย อ่ะ เนี่ยก็จะกิน เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง
นี่ครับ อ๋อจิกอย่างนี้เลย
<laughs> ใช่ครับ เขาจะกินนะแล้วปล่อยแล้วก็ ตะลุมบอลกันเลย มีอยู่สัก ประมาณสองอย่างที่เขาชอบมากๆจะมีตำลึงฮะ
อ่า
ตำลึงนี่จะให้แคลเซียมสูงมากกับคะน้าสองตัวจะให้แคลเซียมสูงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไก่เรากินตำลึงคะน้าไปเยอะเนี่ยไข่ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์ค่อนข้างเยอะ
อ่า
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์จะเยอะ
เบอร์ศูนย์นี่คือเบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่สุดก็คือเจ็ดสิบกรัมขึ้นไปเจ็ดสิบเอ็ดกรัมขึ้นไปจะเป็นเบอร์ศูนย์
อืม
เพราะผมเคยทดลองแล้วให้กินพวกผักเยอะๆเนี่ยครึ่งหนึ่งจะเป็นไข่เบอร์ศูนย์เลยครับ
ครับขยับขยับไปตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับพอดีแสง
ได้ได้ อ่ะมา
อืมฮึ
มากินเลย
นี่ครับเลี้ยงไก่ด้วยคะน้า ไก่ชอบมากครับคะน้า สุดยอดเลย
จริงๆผลไม้ทุกชนิดเขาชอบนะฮะมะม่วงแตงโมอย่างเงี้ยเนี่ยจ้องทุกวันแต่มันไม่ได้กินไอ้
อ๋อ มะละกอก็กิน
มะละกอ ชอบมาก อ่าเขาจะชอบผลไม้มีสี
อ๋อ
เพราะว่าไก่พวกนี้เขาต้องการเม็ดสีเอาไปช่วยเรื่องของเพราะว่าไก่มันเป็นไก่แดงฮะ แล้วหลักการเลี้ยงไก่อย่างหนึ่งนะง่ายๆก็คือว่าไก่ต้องได้โดนแดด
อ๋อ
มันต้องสังเคราะห์วิตามินสังเคราะห์พวกนี้แล้วก็ที่สำคัญเวลาที่เขามีอ่าพวกแมลงพวกไรพวกอะไรเนี่ยเขาก็จะมาตากปีก
อืม
เพื่อไล่แมลง
นี่นี่กี่ตัวครับเนี่ยทั้งหมด
ประมาณห้าสิบตัวครับ
ห้าสิบตัว
ไข่วันละสามสิบกว่าฟอง เพราะว่ามันจะไม่ไข่เยอะเพราะว่า ไก่เนี่ยเวลาเราให้อาหารแล้วก็เวลาเราปล่อยอย่างเงี้ยมันจะเสียสูญเสียพลังงานส่วนหนึ่งไปกับการวิ่ง
เออ อ่าฮะ
มันแข็งแรงครับ ไม่เป็นไม่เป็นหวัดไม่ป่วย นะครับไม่ป่วยไม่เป็นโรคแล้วอีกอย่างนึงที่มันกินแล้วมันชอบก็คือใบกล้วย
อ๋อนี่กินหมดเลย
ผมหักหักให้มันกินทุกอย่าง
เคยแต่หั่นหยวกกล้วยให้เป็ดอันนี้ไก่กินกล้วย
ไม่ครับไก่กินเลยครับ
ไก่กินใบกล้วยด้วย
ใบกล้วยก็กินครับ กินหมดทุกอย่าง กล้วยต้นหนึ่งเนี่ยเราเราเราอ่าเราสับหั่น ประมาณห้าสิบเซนผ่าครึ่งโยนลงไปเลย
อืม
หายทั้งท่อนเลยครับไม่เหลือ ขายทั้งฟาร์ม
แล้วมีกินอะไรแปลกๆมาอีกบ้างไหม
หน่อยจะเริ่มกินเจ้าของ
คือผักเนี่ย ส่วนที่มันแก่ที่มันไม่สามารถไปตลาดได้
อืม
ผมก็เอามาให้ไก่กินหมดเพราะฉะนั้น
อืม
การการกำจัด ของส่วนเกินในฟาร์มเนี่ยปกติเขาจะไปทิ้งเนาะ
อืม
หรือไม่ไปทำปุ๋ยแต่ว่าเนี่ยการทำปุ๋ยมันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าการมา
แล้วนั่นอะไร
มาทำ
ส้มๆแครอทเหรอ
แครอทครับหัวแครอท
อ๋อ
การเอามาทำอาหารไก่เนี่ยมันได้มูลค่ามากกว่าคือมันได้ไข่ไก่ที่ซึ่งขายได้ราคาดี
อืม ครับ อืม
ผมก็ขายอยู่ที่ตลาดเขียวก็ใบละห้าบาทหกบาทนะครับ
โทษโทษโทษ อืม
แล้วมันมีแดดส่วนหนึ่งด้วยมันทำ
สำคัญที่สุดไก่ต้องได้ตากแดดนะสำคัญมาก
มันทำให้โรงเรือนไม่เหม็นอับด้วย
ใช่ครับกลิ่นเพราะผมให้น้ำหมักตลอด
อ๋อ
จะผสมน้ำหมักในอาหารคลุกในอาหารนะให้ในข้าวเปลือกในรำข้าวจะคลุกน้ำหมักลงไป
อืม อืม
แล้วขี้มันอะพี่
น้ำหมัก ไม่ได้กลิ่นขี้ไก่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านั่นแหละครับ
แล้วขี้มันไปไหน
อืม
มันก็อยู่นี่แหละครับแต่ไม่ได้กลิ่น
อยู่นี่แล้วมันแห้งเหรอครับ
มันก็จะแห้งไปเองแล้วก็ขี้ไก่จะไม่มีกลิ่น
อ้าว
ครับไม่เหม็น
อืม
ปกติฟาร์มไก่เนี่ยโอ้โหเดินใกล้ไม่ได้นะ
เหม็นใช่
ครับ ครับเชิญ
ผมเบื่อมากเลยอะ